อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
เอาละวันนี้พวกเราจะมา
สองวีสองใน map The Strongest Battlegrounds นะครับผม
ว่าแมปนี้ผมเคยเป็นหนึ่งหนึ่งมาแล้ว ที่ผมว่าถ้าคลิปนั้นผมจะมาสองสองในคลิปหน้า แล้วก็นี่ผมจะมาแล้ว แต่ครั้งนี้ผมจะไม่ไม่ได้มาสุ่มคนสองสองด้วย ครั้งนี้ผมจะมากับเพื่อน ซึ่งดูคิวของเขาซะก่อน ใช่ฮะ ถึงคิวยังไม่ถึงหมื่นเยอะ
ผมจะใกล้เข้าหนึ่งหมื่นเลยครับ
ใกล้เข้าหนึ่งหมื่นนี่กี่ปีวะ
เออก็ประมาณสักสองเดือนเนี่ยน่าน่าจะได้
เอาละทำตามสัญญาแล้วไปกันเลยสองสองกดตรงนี้
แล้วจะไปเอา
ไว้อย่าแอค
<laughs>
เฮ้ย อันดับหนึ่ง เดี๋ยวมันไม่ มันเป็นอันดับหนึ่งที่ไม่ควรเป็นอันดับหนึ่งอย่างยิ่งไอคนนี้ เอาเอาเอาไป เอาพอนายเข้ามา เดี๋ยวออกมาดูดูดูผิดคนดูผิดคน
นั่นแล้วเรากำลังเข้ามา
นายอยู่ไหนวะ
นี่ไง
ไหนวะ เดี๋ยวนี่ไง นายเป็นอันดับหนึ่ง
แรง
นายเป็นอันดับหนึ่ง
เออเรารู้แล้วนายนายดูแรงเราดิ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเคไป
ทุกคนฮะ วันนี้ผมจะได้มาสองวีสองกับอันดับหนึ่งของซาฟเอ้ยของเซิร์ฟไปฮะ
มามันใครยิงเนี่ย
ผมต้องมา
เล่นเล่นเอา
คิดว่าเป็นท่าที่กวนในบัตรพีแล้วมั้งเนี่ยเออ
ว้าว
ได้คู่แล้วไอ้ใครวะไหนเมื่อกี้นี้ อาร์ ไอ พี
โอเคตอนนี้นายอ่านอยู่ใช่ไหม
ดูดิ อ่า
แล้วนายแล้วนายมีแผนว่าจะอ่ะแล้วนายมีแผนว่าจะทำปกปกจิตปกจิตปกจิตยังไงไม่นายวันนี้ปิงร้อยว่ะปิงเก้าสิบ
เออ แต่ตอนนี้ลืมเปิดชิปล็อก เออ เปิดแล้ว เปิดแล้ว โอเค ไปนะคะทุกคน ผมใช้สูตรเดิมเลยปลาดาวกระจาย วิไม่โดน
คือว่ามัน
เฮ้ย มันฟาร์มาร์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 นาย
เอาเอาตีกันเองเอาเอาตีกันเองฮะ ตรงนี้ตรงนี้ไอ้เอาเลยเอาเลย
ขอเลยละครับ
เนี่ยมันกูแหลกปะ
เฮ้ย โดนเคาน์เตอร์ โทษ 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 เออ โอเคหลิบทัน นี่เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่โดน นี่เล่นเหลี่ยมมาใช่ไหม
ได้นี่เป็นเกมนี้เป็นข้าว
เอามานี่ดี มานี่ดี บล็อกเหรอ บล็อกเหรอ เฮ้ยเฮ้ยโดนเกียน
ก็จะแบบ มีไม่ต้องส่งแล้วนะครับทุกคน
โดนเกียนฮะทุกคน ดูเพื่อนผม เฮ้ยดาบสู้กับดาบ น้ำสู้กับน้ำเฉยเลยตอนนี้วิ่ง โอ้ยจะตายจะตายมันอะมันอะไม่ใช่ไม่ใช่เราอะจะตายนาย อ้าวเขาเตอร์ทำไม แตกหนึ่งฮะเดี๋ยวเราไปช่วยนาย
เด็กช่วยด้วยไอ้เหี้ยกูไปเหี้ยต้องทำให้กูเนี่ย
นี่ นี่นี่นี่ สวยนาย เฮ้ย
เฮ้ยไอ้แจ๊คหนีไป
ไม่เป็นไรเราจัดการไอ้กาโหลเอง มาดิ เกือบแล้วเกือบแล้ว อ้าว เฮ้ยไม่โดนเลย ทุกคนทุกคนทุกคน ขอกำลังใจคลิปนี้ให้เกินสิบไลค์นะฮะผมจะ
ได้
ไปสองสองอีกถ้าทุกคนชอบ อ้าวนายตายเหรอ อ่ะได้นี่เล่นเหลี่ยมอ้าวแหลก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 ทุกคนนะโทษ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 ค่ะเน็ตไม่ค่อยดีเน็ตไม่ มาดิดิ คิดว่าเก่งนะกว่าเราอ่ะฮะเก่งนะกว่าเราอ่ะฮะ เก่งนะกว่า มานี่ดิ มานี่ดิ นายหนีไป เรากำลังจะตัดคอมโบแบบเทพ อุ้ยไม่โดนไม่โดน เดี๋ยวโทษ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 นายเลยเฮ้ยมันเปิดติมันเปิดตินายนายนายมันเปิดติ อ้าวอยากลองดีใช่ไหมรู้เปล่านินจามีความสามารถอะไร มานี่มานี่
ว้าย
มานี่มานี่มานี่ มานี่ดิไอ้กาโหลคิดว่าตัวเองเจ๋งมาจากไหนวะ
ไอ้ไอ้แจ๊คไอ้แจ๊คไอ้แจ๊ค
เฮ้ย
วิ่งทำไมไม่ปรับเพื่อตัวเองวะ
เอ้ยเกือบแล้ว เฮ้ยนายโทษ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 
ไม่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 
พาหนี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 
เอาเอาเอา
เอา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 
ไม่อะไรอะไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรให้ดูเดี๋ยวทำอะไรให้ดู
เอามันจะฆ่าเพื่อนเองหรือไงวะน่ะน่ะโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยบอกไปเอาเอา เอาได้
โอ้คิดว่าตัวเองเจ๋วนักหรือไงวะไอ อะไรนะ
บะหมี่
เออตอมิก มานี่
เจ๊
โทษโทษโทษมองไม่เห็น
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทุกคนฮะตอนนี้ฮะ
เดี๋ยวทำอะไรดู
พวกเรากำลังจะเป็นฝ่ายชนะนะฮะ
ว้าวไปดูว่า เดี๋ยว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 เอาดีเหรอเอาเอาดิ
เฮ้ยนี่น่าจะตึงว่ะ เฮ้ยไม่โดนอ่ะคอมโบไม่โดนอ่ะของนี่อุ้ยไหนไหนไหนเราได้สู้กับสุริวได้สู้กับสุริวได้สู้กับสุริริวได้ได้เลยสู้กับสุริริว
เออได้ ไหนจะ
เอ้ยเกือบแล้ว มานี่ดี คิดว่าตัวเองแจ๋วมาจากไหนวะโซลิลิวคิดว่าตัวเติมแล้ว
จริงเหรอ
อ่าตัวเติมแล้วเก่งจริงฮะทุกคน ผมกำลังจะพูดเลยคิดว่าตัวเติมแล้วเจ๋งเหรอ มานี่ดิ เออ
แจ็คไม่ แจ็ค ตาย มึงจบข้าวมึง
นายหนีไป สวยครับ อ้าวมานี่จะหนีไปไหนเจ้าซูลิลิว
อ่ะ แจ็คว่าคุณรอดแล้ว
อ้าว เฮ้ยเกือบแล้วนาย หนีไป จำการหลบหนีที่เราสอนได้ไหม นายจำการหลบหนีที่เราสอนได้ไหม
จะให้กูไป
runner ว่ะ
ยาแม่ โอ้ไอ้แจ็คกูตายว่ะ
เล่นเล่น เล่นเล่นไม่
ขอโทษขอโทษขอโทษที่มึงเจ๊
เล่นเล่นไม่เจ๋งแล้วอันนี้เอง เล่นไม่เจ๋งแล้วบนว่ะเล่นไม่เจ๋งแล้วบน
โอ้ไอ้เหี้ยบอยมาดิไอ้บอย
เฮ้ยทุกคน เอ้ย ทุกคนนะครับผมเจอเด็กปากแซบครับ เฮ้ย ทุกคนผมโดนเกรียน
อะไรอะไรครับ
ทุกคนผมโดนเกรียน
ไอ้บอยตาย
นายมาช่วยเราก่อนมาช่วยเราก่อน ไอ้นี่เล่นคอมโบอ่ะ
โอเคได้
จะตายแล้วเนี่ย
บายมันหลับมาเต้
เฮ้ยโอ้
โอเคแจ็ค บ๊ายบายแจ็ค
ไม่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 
บ๊ายบายก่อน
ไม่นะทุกคน อ๋อนึกว่านึกว่าตายแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะไปช่วย อ่าไม่ต้องช่วยแล้วไม่ต้องช่วยแล้วไม่ต้องช่วยแล้ว ทุกคน ผมโดนเกลียน
แจ็ค ไอ้ขาขาขาโอเคไม่รอด
ตามนั้นนะคะทุกคนตานี้ผมผมจะแพ้ คิดว่าตัวเองเจ๋งมาจาก โอเคฮะทุกคนตอนนี้เหมือนผมจะ แพ้ ฮะ โอ้ยจื้อเด็กปากแซบอ่ะ ไอไอวอยเนี่ยไม่เท่าไหร่
เออ
เอ้ย ไอวอยอ่ะเออนั่นแหละไอวอยไม่เท่าไหร่ไออะตอมิกเนี่ย ทุกคนตานี้ผมโดนเกลียนว่ะ
มันบอกว่าค่ามันมันมันตั้งชื่อตัวเองว่าสามค่าหัวสามสิบล้าน นั่นแหละมัน ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเพื่อน อ่ะ
<laughs> อย่าเป่าไหมโอ้โหตั้งแต่คลิปผีอะ
ขอโทษครับ ขอโทษครับคืออารมณ์มันร้อนง่ายบางที คนทนไม่ไหวแหละ
ทำไม
มันต้องงัดมันเอฟแบบ
งัดท่าสุดจาก
แหลกจริงๆ ปกติกูไม่เคยแหลกนะเอา
<laughs> ตีกันเองอีกแล้วเหรอเฮ้ยคู่เดิมฟัน
ปกติแหลกเนี่ย
<laughs> คู่เดิม
บอกมาว่าคือ
เดี๋ยวเราจัดการไอ้วอยเองไอ้วอยนี่กากไม่ตึงมือสำหรับเรา เกือบแล้วเกือบแล้ว จำวิชาที่เราสอนมาได้ไหม พาหนีพาหนีนายถือว่าพาหนี
ต้องทำตายเหรอ ก็ไม่แหลกร้อน
เฮ้ยโดนเกียนครับ ทุกคนผมโดนเกียน
ไปกันวะ
โดนเกียนช่วยด้วยโดนเกียนโดนเกียนทุกคนผมโดนเกียน
อะไรวะ
อย่าอย่าอย่า
คนเรากำลังหัดกันอยู่เลยเราทำกับกันอยู่เลยเนี่ย
นายนั่นนายเล่นอะไรนั่นน่ะ คิดคิดว่าตัวเองมันลากมะม่วงหรือไง
คือกูตาย เออ ไอ้แจ๊คทำดีมาก
ขอคอมโบต่อเลยละกัน
ดีทำดี เฮ้ยมันช่วยเพื่อนมา
อย่า เดี๋ยวเราจัดการเองไอ้วอยเนี่ยไม่ตึงมือหรอก
ขอโทษอะไรอะไรมาดิ
คิดว่าตัว เองเจ๋งมาจากไหนวะไอ้วอย คอยเฮ้ยอันนั้นมัน
เรา เจ๋งแน่นอน
โซ อาร์ เอ็น เจ เฮ้ยนี่มันหนีว่ะ เฮ้ยโดนเกียนทุกคน ไว้แล้วคอมโบไก่ไม่โดน หลอกเคาน์เตอร์มาหน่อยดีไหมทุกคน โดนเคาน์เตอร์โดนหลอกเคาน์เตอร์ เฮ้ยผมโดนเกียนน่ะดูดิ โอ้โหโดนเฮ้ยนึกว่าจะโดนอะไรกำแพง ทุกคนทุกคน
ไม่ตัวเว้ย อะไรครับอะไรครับสวัสดีครับ
สวย สวย
จะต่อให้ยืนนิ่งตายแล้วน่ะ
ใส่บอกแพ้ทาง เฮ้ยไม่โดน
เอายืนนี่เอายืนนิ่งตายน่ะขอโทษขอโทษ
นาย คือมีเรื่องปัญหาอะไรกับเราหรือเปล่านาย
นี่
วิ ขอบ้างละกัน ขอบ้างละกันตามมาแล้วขอแค่หน่อยละกันไอ้วอยอ้าวไม่โดน เฮ้ยนายนายนาย
ไม่ได้สตาร์ท สตาร์ท ไม่ไม่โดน ใช่ครับอะไรครับคุณพี่
<laughs>
โอ้ยกว่า
อย่างชอบ
ไอ้กระบอกเนี่ยเกี่ยวเนี่ย ใช่ไหมนาย
ใช่ ฮ่าฮ่าฮ่า
อ้าว แต่ไม่ดูเลยเหรอไม่ไม่เอา
easy ครับทุกคน
อีกตาหนึ่งไหมแซค
อีกตาอีกเกอีกตา ทุกคนนะคลิปนี้ผมจะเล่นสักสามตานะฮะ ไอ้สี่ตาสี่ตา
นี่คือนี่คือตาสุดท้าย
สี่ตาสี่ตา
เอ้ยคนบ้าหรือมันตั้งชื่อว่าเดอะมิมิกว่าไงดูชื่อดิ
เออแต่ง
อ้าวแล้วได้ได้ชื่อ
พูดถึง The Mimic ได้สู้กับคนชื่อ The Mimic จริงๆเลย ทุกคนฮะตานี้จะเป็นตาสุดท้ายนะฮะ
ไม่หน่อย
ถ้าชอบก็กดไลค์ถึงสิบ และผมจะมาทำต่อฮะ สำหรับสองสอง
ถ้าใคร
The Strongest Battleground
กดไลค์ถ้าใครถ้าคลิปนี้กดไลค์หนึ่งผมจะไปเกมตูดบ้านคุณ
ทุกคนช่วยเอานิ้วชี้ กดไปที่ ปุ่มไลค์ฮะ โดนคู่
จัง
โดนคู่ เฮ้ย ทัตสึมากะนี่หว่า แหลกก็ไม่ใช่แหลก เน็ตไม่ดี
มากเลยครับ มากเลยครับ
เพื่ออะไรครับ พุ่งมาเพื่ออะไรครับไอ้ทัตสึมากิเล่นโคตรกากเลย ทำไมเรากระโดดกดกระโดดไม่ค่อยติดแล้วเนี่ยนาย
ทำไมความรู้สึกว่าไอ้คู่นี้มันเหล็กว่าอะไร มีความรู้สึกไหม
เออ
เอ้าไม่ได้พูดตัวเองทำไมวะ
นั่นน่ะดิโอ้ย เอาโดนเกียน
เป็นไร
เฮ้ยนินจาบ้า โอ้ย บล็อกทันครับ บล็อกทันนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณมากแล้วครับ
เด็กนี่
อาจารย์ อาจารย์อาชูล่าที่สอนบล็อก เออ โอ้โดนเกียนทุกคน ผมโดนเกียน
ตอนเนี้ย
ผมโดนเกียน
ตอนเนี้ยกูเริ่มเก๋
เฮ้ยทุกคนผมโดนเกียน หายตัว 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 หายตัว
ชื่อ อาจารย์คุณเว ซอฟ
อ่าได้ ไอ้นินจานี่เหมือนจะมีปัญหาอะไรกับเรานะ มานี่ดิ
เ
เฮ้ยไม่โดนด้วย เฮ้ยกดต่อยไม่ทันอ่ะยังดีนะเมื่อกี้บล็อกอ่ะ damage น้อยลงอ่ะใช่หรือเปล่าวะ นายมาช่วย ได้นินจา ทุกคนฮะ กดปุ่มติดตามเพื่อฆ่ามัน ทุกคนนะกดปุ่มติดตามเพื่อฆ่ามัน
อะไร
มานี่ดี
เนี่ย
มานี่ดีคิดว่าตัวเองเจ๋งมากเหรอไอ้นี่
เนี่ยว่า
ยังดีครับมีแหลกดอ จัดการไอ้ทัตสึมากิก่อน The Mimic อะ The Mimic
นี่ไงตัวปัญหาเลย
พาหนีพาหนีพาหนีนายพาหนี
เลย
พาหนีพาหนี
เฮ้ยมันมัน เอฟมันออกไปดิ มันพามันเลย
ได้ ได้นินจา จะพานินจามันออกไปเอง ไม่ คิดว่าตัวเองเจ๋งเหรอ ฆ่าไอ้ไซนามะไซฆ่าไอ้นินจานี่ก่อนเลยละกัน ลาก่อนครับ
จับไม่โดนจับไม่
นายโทษ
เอ๊ะเออไม่เป็นไร ไม่ไงวะ
ตัวเองเจ๋งมาจากไหนวะ
แนท มันเปิดติแล้วมันมาหากู
ไม่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจัดจัดการไอ้คนนี้กัน นี่ถ้าคุณมากี่ตายแล้วพวกเราก็จะไม่มีปัญหาไงนาย
เฮ้ย
ตายยังโอเค
ตายแน่ตายแหละ มาช่วยต่อทีเอส
นายเหลือชีวิตไหม
ไม่เหลือไม่เหลือเลยเลยเลยเหลืออยู่ เว้ย
ว้าย
คุย คือจะบอกว่าไอ้ที่จุดสองไอ้นินจามันบล็อกได้นะแต่ว่ามันดาเมจว่าชอบ
หมดแต่พูดไงนาย นี่นี่นี่
กูก็ทำได้ มันมึงอยากเอาหลังกูได้ไหมไอ้นินจา
ยัง ยังไม่หยุดอีกมานี่ดิ
มันไม่หยุด
มานี่ดิ
ไม่ไหวแล้วกูต้องล่ากกูต้องลากหัวมันมาแล้วและจับจับมันให้ได้ มันนี่
<laughs> แขนข้ามสูตรจริงๆไอ้นี่
ต้องล้มไม่ต้องล้มไม่ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกล้มไม่ต้องทำเหมือนตุ๊กตาลุกปั๊บ
ฮะ เฮ้ยไม่โดน
ไม่โดนนะ
เฮ้ยเมื่อกี้มันโดนเต็มๆเลยนะแต่ทำไมมันไม่ล้มอ่ะ
คือมันไม่ล้มมันโตไม่ไหว
ไม่ใช่ไม่ใช่ สู้อ่ะ คือตีใครอ่ะตอนนี้นายอ่ะโอ้โหไอ้นี่เกียร์น่ะไอ้นี่มัน
มันตาเป็ดตัวเองบัส
ไอ้นี่มันเกียร์น่ะ เกียร์กลืน
เนี่ยมันมันทำทรงอ่ะดูดิ
เฮ้ยโดนเกียร์ นาย โอเคขอบคุณ โอ้ตัด skill อีก
กูรับกูรับให้มึงกูรับให้มึง
นายไอ้นี่มันเกรียนมากเลยทุกคนตายที่โคตรยาว
เนี่ยจับมันนี้ได้ เดี๋ยวกูจะล่อมันไว้มึงจับมึงทำทรงจับไว้มึงทำ ไว้ เดี๋ยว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 กูจะล่อมันกูจะล่อมันให้ นี่ครับกูได้ ใช่ควาย
อาจจะแพงดิ
ใช่ไหม
มานี่ดี มานี่ดี คิดว่าหนึ่งลุมสองแล้วแจ๋วเหรอ
ไอ้ทุกไอ้ทุกไอ้ทุกต่อเนี่ย
เอ้ยอีนี่มันหันทันว่ะ
มันมีการต้องต่อ ต่อ
แหลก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  เฮ้ยมันมันแหลกโดอ่ะ
โอ้แหละ ไม่ไม่มันแหลกอยู่พอกูแหลก กูก็จับกูจับเลย
โถ่เอ้ย
เว้ย
ตายแล้วแหละอ้าว
ตาย
<laughs> อ้าวสะท้อนดาวกระจาย
เออ
ออก
แล้วมันคือกดเคาน์เตอร์พอดีไงเอ้ยเดี๋ยวไอ้แซ่เดี๋ยวไอ้เข้าเซิร์ฟวีเข้าฆ่าเข้ามาเลยนะเดี๋ยวจะ
โอเค